สนามบินเตโช 2,000 ล้านดอลลาร์ กลายเป็นสัญลักษณ์หนี้จีน คนแน่นแต่เครื่องว่าง ไทยปิดพรมแดน เงินทุนสำรองกัมพูชาหาย สินค้าขาดแคลนทั่วประเทศ แรงงานทะลักกลับบ้าน เศรษฐกิจเขมรถังแตก รัฐมาเฟียยังรุมเร้า วันนี้เราจะเล่าเรื่องโครงการเมกะโปรเจกต์ที่กลายเป็นหายนะ นั่นก็คือสนามบินแห่งใหม่ของเขมร ที่เพิ่งเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการเมื่อ 9 กันยายนที่ผ่านมา มันถูกคาดหวังว่าจะกลายเป็นศูนย์กลางการบินใหม่ของภูมิภาค แต่ผลลัพธ์กลับตรงข้ามเลย ผู้โดยสารจริงต่ำกว่าเป้าหมายถึง 60% แถมการบริหารจัดการเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ล่าช้า และเสียงบ่นไม่พอใจ แถมสนามบินนี้ยังเป็นสัญลักษณ์ของการทูตกับดักหนี้ เพราะก่อสร้างด้วยเงินกู้ และการบริหารแบบ BOT ที่จีนครองสิทธิ์ยาว 50 ปี ผลคือกัมพูชาต้องแบกหนี้ของจีน โดยไม่ได้ประโยชน์สูงสุดใดๆ สนามบินนานาชาติเตโช โครงการยักษ์ใหญ่อันเป็นความภาคภูมิใจใหม่ของกัมพูชา มูลค่าโครงการกว่า 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า 73,000 ล้านบาท ตั้งอยู่ห่างจากกรุงพนมเปญราว 20 กิโลเมตร ใจกลางจังหวัดกันดาร สนามบินแห่งนี้ถูกวางหมากให้เป็นศูนย์กลางการบินใหม่ของภูมิภาค รองรับผู้โดยสารได้กว่า 130,000 คนต่อปีในเฟสแรก ตั้งเป้าแข่งขันกับสนามบินชางกีสิงคโปร์ หรืออย่างน้อยก็ใกล้เคียงสนามบินสุวรรณภูมิของไทย ขณะที่เงินทุนหลักก็มาจากจีน และภายใต้ข้อตกลง กัมพูชาจะต้องยกสิทธิ์การบริหารจัดการสนามบินให้จีนยาวถึง 50 ปีเต็ม แต่ความฝันที่หวังจะเป็นฮับการบินแห่งอินโดจีน กลับถูกเสียงวิจารณ์ถาโถมหลังเปิดใช้งานได้ไม่กี่วัน สนามบินเตโชแทบไม่ได้ถูกใช้เป็นสนามบิน แต่กลับกลายเป็นสวนสาธารณะยักษ์ของชาวบ้านไปแทน ชาวกัมพูชานับหมื่นแห่กันไปเที่ยวเล่น นั่งกินข้าวกับพื้น ถอดรองเท้าแตะเดิน บางคนถึงขั้นเอาเชือกมากระโดดเล่น บางครอบครัวปูเสื่อดื่มเหล้า กินอาหารกลางอาคารผู้โดยสาร ไปจนถึงพากันกราบไหว้พระประธานที่ตั้งอยู่กลางหอ จนโลกออนไลน์พากันแซวว่า นี่สนามบินหรือวัดใหม่ของกัมพูชา บางคนถึงขั้นตั้งชื่อเล่นว่า วัดเตโชเขมาวรวิหาร ความวุ่นวายไม่ได้จบแค่ในอาคาร เพราะบนถนนก็รถติดหนัก ผู้โดยสารที่ต้องใช้สนามบินจริง ๆ หลายคนตกเครื่อง เพราะเข้าไม่ถึงสนามบินในเวลา แถมที่จอดรถไม่เพียงพอ ต้องวนหาที่จนเสียเวลาไปหลายชั่วโมง เหตุการณ์สุดโอลหม่าน มีไฟดับบางช่วงในอาคารผู้โดยสาร ฝนตกน้ำท่วมด้านหน้าสนามบิน หลังชาวบ้านกลับบ้าน ขยะถูกทิ้งเรี่ยราดเต็มพื้นที่ เที่ยวบินจริงแทบไม่มี นอกจากเที่ยวบินแรกของแอร์กัมพูชา ที่รับนักท่องเที่ยวจากจีน ส่วนที่เหลือสนามบินแทบจะไร้เครื่องบินขึ้นลง จนล่าสุด รัฐบาลกัมพูชาต้องออกประกาศเตือนอย่างจริงจัง ขอร้องประชาชนงดเว้นการเดินทางไปสนามบิน หากไม่มีธุระบินจริง ๆ เพราะทำให้ผู้โดยสารที่มีไฟลต์จริง ๆ เดือดร้อน ความโกลาหลนี้ไปเข้าหูรัฐบาลจีนเรียบร้อย ล่าสุดจีนถึงขั้นส่งทูตลงพื้นที่มาดูสถานการณ์เอง หลังมีรายงานและภาพแพร่ไปทั่วโลกว่า สนามบินที่จีนทุ่มเงินกว่า 2,000 ล้านดอลลาร์ให้กัมพูชา กลายเป็นแค่ที่นั่งเล่นของชาวบ้าน มากกว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานระดับนานาชาติ เสียงวิจารณ์เริ่มดังขึ้นว่า กัมพูชาจะมีปัญญาใช้หนี้จีนหรือไม่ เพราะโลกมองเห็นแล้วว่า ความเป็นจริงอาจห่างไกลจากความฝันที่จะเป็นศูนย์กลางการบิน แข่งกับสิงคโปร์หรือไทยเสียเหลือเกิน นอกจากภาพลักษณ์สนามบินที่สั่นคลอน ยังมีเสียงสะท้อนว่าโครงการนี้เต็มไปด้วยปัญหาการเวนคืนที่ดินกว่า 16,000 ไร่ ครอบครัวกว่า 2,000 ครัวเรือน ถูกบังคับย้ายถิ่น ค่าเวนคืนต่ำกว่าตลาด และถูกวิจารณ์ว่าไม่มีการทำ EIA ที่โปร่งใส หลายครั้งมีการประท้วงแต่ถูกสลายโดยเจ้าหน้าที่ทำให้โครงการนี้แม้จะถูกยกย่องว่าเป็นประตูสู่อนาคตของกัมพูชา แต่สำหรับหลายครอบครัวกลับเป็นบาดแผลที่ไม่มีวันลืม ทำไมจีนเลือกทุ่มทุนมหาศาลในกัมพูชาขนาดนั้น จีนอาจมองที่นี่เป็นหมากยุทธศาสตร์สำคัญ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สนามบินเตโชไม่ได้เพียงแต่เป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมเท่านั้น แต่ยังเชื่อมโยงโดยตรงกับเส้นทางสายไหมใหม่ ที่จีนพยายามปักหมุดทั่วโลก เพื่อสร้างโครงข่ายขนส่ง การค้า และการท่องเที่ยวที่นำศูนย์กลางกลับมาสู่ปักกิ่ง ในมิติการเมือง กัมพูชาเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่ภักดีต่อจีนมากที่สุดในอาเซียน หลายครั้งที่กัมพูชาออกหน้าในเวทีประชาคมระหว่างประเทศ โดยเฉพาะกรณีทะเลจีนใต้ สนามบินและโครงสร้างพื้นฐานที่จีนสร้างขึ้น จึงไม่ใช่แค่การลงทุนทางเศรษฐกิจ แต่คือการผูกมัดความสัมพันธ์ทางการเมืองไว้ในระยะยาว การที่จีนได้สิทธิ์บริหารสนามบินถึง 50 ปี แสดงให้เห็นชัดว่าเป็นการล็อกอิทธิพลเชิงโครงสร้างเอาไว้เลย ด้านยุทธศาสตร์ ความใกล้ชิดของกัมพูชากับอ่าวไทยทำให้สนามบินและโครงสร้างพื้นฐานโครงการอื่น ๆ อย่างท่าเรือหรือฐานทัพเรือ มีความสำคัญเชิงมังทหารและโลจิสติกมหาศาล จีนสามารถใช้เป็นประตูเชื่อมทะเลจีนใต้กับมหาสมุทรอินเดีย ผ่านแผ่นดินเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ต่อรองกับมหาอำนาจวัฒนธรรม นอกจากนี้การสร้างสนามบินหรูใหญ่โต ยังเป็นเครื่องมือทางซอฟต์พาวเวอร์ที่จีนใช้เพื่อแสดงบทบาทผู้ให้ที่เข้ามาสนับสนุนการพัฒนาประเทศเพื่อนบ้าน แต่ในความเป็นจริง คือการขยายอิทธิพล เศรษฐกิจ การเมือง และความมั่นคงแบบเบ็ดเสร็จทำให้กัมพูชาอยู่ในวงโคจรของจีนอย่างแน่นหนาในระยะยาว สนามบินเตโชกำลังเป็นภาพสะท้อนสองด้าน ด้านหนึ่ง คือความหวังใหญ่ของกัมพูชาที่ต้องการก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลางการบิน แข่งกับประเทศเพื่อนบ้าน แต่อีกด้านคือ ความจริงที่ประชาชนใช้สนามบินเป็นสวนสาธารณะมากกว่าสนามบิน และที่สำคัญคือ ความฝันนี้ยังผูกติดกับเงินกู้มหาศาลจากจีน ซึ่งจะอยู่ในการควบคุมไปอีกครึ่งศตวรรษ โลกจึงจับตามองว่า สนามบินเตโชจะกลายเป็นศูนย์กลางการบิน หรือเป็นเพียงสัญลักษณ์ความฝันล่มของกัมพูชากันแน่ สภาพภายในประเทศกัมพูชาด้านอื่น ๆ ก็ย่ำแย่ไม่แพ้กันครับ วิกฤตกัมพูชาในยุคของฮุนมาเน็ต ตอนนี้กำลังกลายเป็นสัญญาณอันตรายทั้งทางเศรษฐกิจ การเมือง และความสัมพันธ์ชายแดน เริ่มกันที่ภาวะผู้นำของฮุนมาเน็ต นายกคนใหม่ที่ถูกตั้งคำถามอย่างหนักว่า มีปัญญาพอไหวไหมในการกุมบังเหียนประเทศ หลายฝ่ายชี้ว่า แม้จะมีภาพลักษณ์เป็นคนรุ่นใหม่ที่ทันสมัย แต่แท้จริงแล้ว เขายังคงอยู่ใต้ร่มเงาอำนาจของฮุนเซน ผู้เป็นพ่อที่กุมเกณฑ์การเมืองไว้ทั้งหมดเบื้องหลัง การตัดสินใจใหญ่ ๆ ในประเทศยังไม่หลุดจากมือเครือข่ายเก่า เศรษฐกิจโดยรวมเข้าสู่ภาวะทรุดหนัก ธนาคารโลกและ IMF ออกมาเตือนชัดว่า เศรษฐกิจกัมพูชาที่เคยโตแรงกำลังชะลอตัวอย่างน่าห่วง เงินทุนสำรองหายไปกว่า 12%ภายในเดือนเดียว รัฐบาลต้องดึงเงินสำรองมาใช้ประคองค่าเงิน และจ่ายหนี้ ขณะเดียวกัน การลงทุนจากต่างชาติหดหาย เพราะความไม่แน่นอนทางการเมืองและเศรษฐกิจ วิกฤตยิ่งสาหัสเมื่อเจอผลกระทบจากความขัดแย้งชายแดนกับไทย การปะทะและการปิดพรมแดนถาวร 18 จุดโดยฝ่ายไทยทำให้มูลค่าการค้าชายแดนหายไปเกือบ 100%กัมพูชาแทบไม่มีสินค้าจำเป็นไหลเข้า ตลาดขาดแคลน ราคาพุ่งสูง ประชาชนเดือดร้อนทันตา เงินทุนสำรองประเทศก็หายไปกว่า 84,000 ล้านบาท ภายในเดือนเดียว แรงกระแทกที่หนักที่สุดคือ แรงงานกัมพูชาในไทยกว่า 780,000 คน ต้องกลับประเทศ เพราะไม่มีงานทำและไม่สามารถอยู่ต่อได้ ผลคือเกิดภาวะว่างงานครั้งใหญ่ และประเทศสูญเสียรายได้มหาศาลจากเงินโอนกลับบ้าน ซึ่งปกติเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่ช่วยพยุงเศรษฐกิจระดับครัวเรือน อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวก็ซบเซาอย่างหนักด้วย โดยเฉพาะนครวัดที่สูญเสียตลาดนักท่องเที่ยวไทยไปถึง 90%นี่คือภาวะช็อกที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของกัมพูชา ไม่เพียงเท่านั้น ปัญหาภายในก็ยังรุมเร้า กัมพูชาถูกเรียกว่ารัฐมาเฟีย เพราะกลายเป็นแหล่งรวมของแก๊งคอลเซ็นเตอร์และอาชญากรรมไซเบอร์ระดับโลก มีรายงานว่าธุรกิจผิดกฎหมายเหล่านี้ มีมูลค่ามากจนคิดเป็นครึ่งหนึ่งของ GDP เลยทีเดียว ขณะที่รัฐบาลฮุนมาเน็ตก็สืบทอดสไตล์กดขี่ทางการเมืองจากพ่อ ปิดปากฝ่ายค้าน ทำลายสื่ออิสระ และแก้กฎหมายสัญชาติเล่นงานผู้วิจารณ์ ทั้งหมดนี้คือภาพรวมวิกฤตกัมพูชา ที่สะท้อนว่าประเทศกำลังเข้าสู่ทางตัน ทั้งด้านเศรษฐกิจ การเมืองและสังคม แล้วคุณละ่ะ คิดว่าฮุนมาเน็ตจะสามารถยืนหยัดบนเวทีโลกในฐานะผู้นำกัมพูชาได้จริงหรือไม่ หรือจะเป็นเพียงเงาของฮุนเซนที่ถูกปั่นไปตามแรงลมแห่งวิกฤต
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร